จากการวิจัยปี 2551 ของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าผักคะน้าเป็นผักที่มีสารเคมีตกค้างมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
สำหรับเมนูพิเศษที่นี้จะทำวันนี้มีชื่อว่า organic roll ค่ะ ส่วนประกอบเริ่มจากผักสลัดออร์แกนิก แตงกวาซอยยาว แครอทซอยยาว แฮมแผ่น ปลาทูน่า พริกชี้ฟ้าสดตำละเอียด น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาว ซอสปรุงรส และไม้จิ้มฟันค่ะ และทีนี้เรามาลองทำกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะนำแฮมแผ่นวางไว้บนจาน เสร็จแล้วนำผักออร์แกนิกสดที่เราได้จากสวนนั้น มาวางไว้บนแฮมแผ่นอีกครั้งหนึ่งตามความชอบของคุณผู้ชมเลยนะคะ และนำแครอทกับแตงกวา วางไว้อย่างนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการโรยทูน่าใส่เข้าไปตามความชอบของคุณผู้ชมเลยนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะยากหน่อยก็คือขั้นตอนที่ต้องห่อ คุณผู้ชมทางบ้านจะต้องม้วนให้แน่น ๆนะคะ และอาหารนี้นะคะ เมนูพิเศษนี้นะคะ ก็สามารถเป็นอาหารว่างสำหรับทุกๆคนในบ้านหรือว่าสำหรับงานปาร์ตี้ได้นะคะ และต่อจากนี้นะคะ เราจะมีตัวช่วยค่ะเพื่อช่วยยึดให้โรลออร์แกนิกของเราแน่นยิ่งขึ้น นั่นก็คือไม้จิ้มฟันนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นเสียบหัวท้ายของโรลออร์แกนิกค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เสียบตรงกลางอีกครั้งหนึ่งเราก็จะต้องหั่นให้พอดีคำค่ะ ออกมาในลักษณะนี้นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับ organic roll ของเรานะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ เริ่มจากพริกนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านถ้าชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกมากหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้กับน้ำจิ้มของเรา และซอสปรุงรสเพิ่มความหอมให้กับน้ำจิ้มเราอีกด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา และน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ และคนให้เข้ากันค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านก็จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ไว้ทานกับ organic roll ของเราแล้วค่ะ นี่ก็คือหน้าตาเมนูสุขภาพ organic roll ชาวสบายดีคลับอย่าลืมลองไปทำทานกันที่บ้านดูนะคะและนี้ต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
We can make it if we try, just the two of us, just the two of us, the two.
น่าทานมากเลยครับคุณผู้ชมสำหรับ organic roll ฝีมือของนุ้ยจานนี้เพราะได้คุณค่าของสารอาหารที่เป็นโปรตีนจากแฮมและปลาทูน่าได้ไฟเบอร์จากผักสลัดและแตงกวารวมถึงสารเบต้าแคโรทีนในแครอทที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยครับ
You don't make no flowers grow.
คุณผู้ชมครับประโยชน์ของผักออร์แกนิกที่เราได้ทราบจากนกและก็นุ้ยในวันนี้คงทำให้คุณผู้ชมได้ทางเลือกใหม่ๆในการเลือกรับประทานผักที่ปลอดจากสารเคมีตกค้างนะครับงั้นเรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่จำหน่ายและก็ผู้บริโภคผักออร์แกนิกกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ถามถึงผักออร์แกนิกอะค่ะว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคยังไงบ้าง
ก็ปลอดภัยสูงนะครับเพราะว่าเป็นการปลูกโดยที่ไม่ใช้ฮอร์โมนไม่ใช้สารเคมีในการปลูกเลย นะ ก็จะมีข้อตำหนินึงก็คือผักจะไม่ค่อยสวย แต่ว่าเราจะสังเกตได้ง่ายว่าผักพวกนี้ถ้าเอาไว้ในอุณหภูมิห้องจะเก็บได้นานมาก มันก็จะเหี่ยวแล้วก็แห้งไปแต่ในขณะที่ผักที่ใช้สารเคมีเราจะแยกได้ว่ามันจะ เหี่ยวแล้วก็ช้ำแล้วก็มีกลิ่นเหม็น เห็นชัดๆทานผักมีประโยชน์มากแต่ว่าเลือก ผักที่เชื่อถือได้แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะหาได้เนื่องจากว่าอยู่ในที่ห่างไกลก็ล้างด้วยวิธีที่สาธารณสุขแนะนำนะฮะง่ายที่สุดก็คือน้ำเกลือหรือน้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างน้ำไหลผ่านเป็นเวลานานสักหน่อย นอกจากนั้นก็ใช้พวกผงฟูหรือว่าผงถ่านแช่ผักก็จะช่วยลด ความรุนแรงของสารเคมีที่ตกค้างได้บ้าง
อ๋อเราสบายใจเวลามาซื้อเราไม่ต้องกังวลเรื่องสารพิษ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากว่าจะมีอะไร ทำให้มีสารพิษเข้ามาในร่างกายเราก็สบายใจค่ะ เวลาทานเวลาเราก็สบายใจเราไม่ต้องกังวล
เช่นผักที่ ธรรมชาติเนี่ยนะ ผักตำลึง ตำลึงเดี๋ยวนี้ก็มีปลูกกันนะเป็นไร่นะตำลึงธรรมชาติ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่อยู่กับธรรมชาติ ส่งผลดีต่อสุขภาพของเรารวมถึงส่งผลดีต่อโลกของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นกและรายการสบายดีคลับ คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆหลังเคารพธงชาติแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
なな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  Summer breeze シュルルトゥトゥトゥシュルルトゥトゥトゥ。真昼の月を瞳に映し出してる。 Hello 子猫まどろむあの桟橋の途中で。 Hello 心。